รัฐบาลเตรียมปรับโครงสร้างภาษีวางเป้าหมายเพื่อให้งบประมาณสมดุลภายใน 5 ปี จับทิศทางตลาดทุนรอบสัปดาห์ในช่วง Stock Focus ร้านเจเล้งดอนเมืองเตรียมขยายธุรกิจรุกหาคู่ค้ารายย่อยเพื่อเสริมการตลาดให้แข็งแกร่งคาดรายได้สูงถึง 500 ล้านบาท โรงแรมชั้นนำเตรียมจัดโปรโมชั่นรับเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกันเช่นเคยนะคะในรายการเจาะข่าวเล่าความกับดิฉันอวัสดาปกมนตรีค่ะเราพบกันเป็นประจำอย่างนี้นะคะทุกวันอาทิตย์เวลา 14 นาฬิกาโดยประมาณทาง TNN 24 และ FM 103 MHz ค่ะตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งได้ทยอยกันปรับอัตราดอกเบี้ยตามอัตราดอกเบี้ยนโยบายกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะคนที่มีเงินฝากก็ได้ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นแต่สำหรับคนที่มีเงินกู้ภาระก็ย่อมจะต้องเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวนะคะมีการประเมินและก็วิเคราะห์กันค่ะว่าทุกๆอัตราดอกเบี้ยที่ธนาคารพาณิชย์ปรับเพิ่มขึ้น 0.25% นั้นจะทำให้รายได้ของธนาคารพาณิชย์ต่างๆโดยรวมนะคะเพิ่มขึ้นถึง 3% และสำหรับแบงก์ใหญ่แล้วอาจจะเพิ่มขึ้นถึง 5% เพราะฉะนั้นหุ้นของธนาคารต่างๆก็เลยขึ้นกันยกใหญ่เลยทีเดียวค่ะขณะเดียวกันนะคะก็มีข่าวว่ารัฐบาลกำลังเร่งปรับโครงสร้างภาษีเพราะว่าจะได้มาจัดทำงบประมาณแบบสมดุลสักทีหนึ่งนะคะหลังจากที่ทำงบประมาณแบบขาดดุลกันมาหลายปีเพราะว่าการจัดทำงบประมาณสมดุลนั้นรัฐบาลตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะทำให้ได้ภายใน 5 ปีค่ะเหล่านี้จะต้องมาดูกันนะคะว่าจะกระทบกับประชาชนในภาคส่วนไหนบ้างเกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างภาษีวันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะเห็นข่าวว่ารัฐบาลจะต้องเร่งปรับโครงสร้างภาษีหรือว่าปรับภาษีขึ้นเก็บเงินเรามากขึ้นเพราะกลัวปัญหาหนี้สาธารณะเนี่ยค่ะอาจารย์ก็เลยคิดว่าประชาชนคนไทยพร้อมหรือยังคะถ้าสมมุติจะต้องจ่ายแวตเพิ่มแพงขึ้นอะไรพวกนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ครับ ครับข้อแรกก็คือว่า ครับ เหตุผลก็คือว่าเราขาดดุลงบประมาณ มีรายรับจากการจัดเก็บภาษีได้น้อยกว่ารายจ่ายที่จ่ายมากมาย
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็มีเกิดภาระหนี้สินเกิดสะสมเป็นหนี้สาธารณะจำนวนมากแต่ก็อยู่ระดับประมาณยังไม่เกิน 50% ของ GDP แต่มีหลายท่านกังวลว่ามันจะพัฒนาต่อไปมากขึ้นเรื่อยๆจนถึงหลาย
ค่ะ อืม
10% ขึ้นไป 70-80% ก็อาจจะเป็นได้ซึ่งมีหลายท่านกังวล ซึ่งก็ควรกังวลไว้เพราะประเทศที่ยุโรปกำลังมีปัญหาก็มาจากสาเหตุนี้ ก็เดิมทีก็
คือมีหนี้เยอะใช่ไหมคะ
40-50% แล้วนี่ก็เพิ่มพูนรวดเร็ว
อ๋อค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลก็คงจะมีแนวทางแก้ไขแต่ว่าผมก็อยากจะฝากเรียนว่า1เริ่มต้นก่อนก็คือว่างบประมาณรายจ่ายทุกบาททุกสตางค์เนี่ยต้องใช้อย่างคุ้มค่า
ค่ะ
นำไปลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานทั้งเรื่องโครงสร้างพื้นฐานสาธารณูปโภคการศึกษา ไอทีทั้งหลายเนี่ยเพื่อให้คนเนี่ยเก่งขึ้นมีความสามารถมากขึ้นก็จะมีรายได้มากขึ้นให้เอกชนเก่งขึ้นก็จะทำมาค้าขายได้กำไรมากขึ้นก็มีฐานที่จะจ่ายภาษีได้มากขึ้นเพราะภาษีเกิดขึ้นจากรายได้
ค่ะ
เกิดขึ้นจากมีกำไรหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ต้องช่วยสร้างความสามารถในการแข่งขันเข้มแข็งให้ประชาชนให้ภาคเอกชน
อืม
อันนี้ก็จะกลับมาเป็นผลตอบแทนเป็นภาษีที่มากขึ้นชำระหนี้และในสุดหนี้ก็จะลดลงเองนะครับอันนี้คือข้อแรกต้องทำให้ได้ก่อนซึ่งทุกบาททุกสตางค์ต้องใช้อย่างคุ้มค่าตอนนี้เนี่ยงบลงทุนเรามีน้อยไปเป็นงบประจำซะส่วนใหญ่ 80% เป็นงบประจำงบลงทุน 16% เองซึ่งน้อยเกินไปประการที่2ถ้าจะปรับปรุงโครงสร้างภาษีคือปรับปรุงเพื่อหารายได้มากขึ้นเนี่ย ความจริงต้องเข้าใจว่าการปรับปรุงโครงสร้างภาษีเนี่ยไม่ได้แปลว่าขึ้นภาษีไม่ได้แปลว่าขึ้นอัตราภาษีเสมอไป
อืม อืม
รัฐบาลก็คงต้องสื่อสารให้เข้าใจปรับปรุงโครงสร้างภาษีเนี่ยข้อที่1อาจจะมีการลดภาษีในบางอย่างก็ได้เพื่อให้เกิดความเข้มแข็งได้เช่นควรลดอัตราภาษีนิติบุคคลเป็นต้นเพราะขณะนี้เนี่ยเราเก็บ
อืม ค่ะ
30% ซึ่งค่อนข้างสูงในภูมิภาคนี้
ค่ะใช่
ทำให้บริษัททั้งหลายเนี่ยก็ลำบากเหนื่อยแทนที่จะมีเงินเหลือมาลงทุนทำการขยายกิจการสร้างโรงงานก็ติดขัดประกอบกับประเทศอื่นเขาถูกกับเรา
เหนื่อยเลยค่ะ อืม ค่ะ
นักลงทุนต่างประเทศก็คงจะคิดไปคิดมาเปรียบเทียบก็สูญเสียความแข่งขันไปด้วยเหมือนกันอันนี้ก็ต้องแก้ไขในส่วนนี้เพื่อความสามารถในการแข่งขันหรือกรณีภาษีบุคคลธรรมดาอย่างพวกเราเราเสียภาษีรายได้เนี่ยถ้ามีการจัดเก็บที่น้อยลงมาหน่อยทุกวันนี้เสีย 5% ถึง 37% ก็ค่อนข้างสูงที่สุดในกลุ่มหนึ่งทีเดียวถ้าปรับลดลงมาหน่อยเฉลี่ยลงมาสัก 20% ได้เงี้ยเราก็อาจจะมีเงินเหลือมากขึ้นไปใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอยก็อาจจะมีกำลังซื้อในประเทศ สินค้าก็จะขายได้ผู้ประกอบการก็จะมีเงินไปลงทุนทำได้มากขึ้นนั้นในการลดภาษีก็ทำได้
ค่ะ
เป็นการปรับปรุงภาษีอย่างหนึ่งเพราะในสุดประชาชนเข้มแข็งขึ้นมีรายได้มากขึ้นเอกชนขายของได้มากขึ้นก็เสียภาษีได้มากขึ้น
อืม
ในสุดก็มีภาษีกลับคืนมามากกว่าก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นการปรับปรุงโครงสร้างภาษีเนี่ยคือปรับปรุงเพื่อให้
ค่ะ
ดีขึ้นในภาพรวม
ให้มันยุติธรรมขึ้นด้วย
นะครับและยุติธรรมขึ้นเหมาะสมขึ้นเป็นธรรมขึ้นในกรณีภาษีบางส่วนอาจจะต้องมีขึ้นมาเช่นภาษีสิ่งแวดล้อมที่ทำให้เกิดความเสียหายหรือภาษีที่ควรจะจัดเก็บเช่นภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาไม่ค่อยจะถูกวิธีเท่าไหร่นัก
อืม
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ควรจะมีการจัดเก็บเพิ่มขึ้นเพื่อนำให้เกิดผลผลิตมากขึ้นเพราะเมื่อ
อืม
ทำเช่นนี้แล้วทำให้ที่ดินที่ถูกใช้ไม่ถูกประเภทเนี่ยก็จะได้กลับมาใช้อย่างถูกประเภทเกิดความเจริญเกิดผลผลิตที่มากขึ้น
อืม แต่คนจะกลัวของแพงเพราะแวตสิคะอาจารย์
นะครับอันที่3คือภาษีที่คนนิยมพูดถึงมากคือภาษีแวตอันนี้ก็ต้องรอบคอบเวลานี้นะครับ
ค่ะ
7% นี้ก็อัตราไม่สูงนักแต่ว่าต้องดูกำลังซื้อในประเทศและประชาชนด้วยเพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลจะเก็บภาษีแวตเพิ่มขึ้นก็มักจะพูดกันเสมอเพราะว่าเป็นภาษีที่เก็บง่ายเก็บสะดวกที่สุดแต่ว่ากระทบทุกคนนะครับทั้งคนรวยคนจนคนทั้งหลายก็โดนหมดนะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลต้องมีแผนการในการที่บอกว่าถ้าจะเก็บเพิ่มขึ้นอีกสัก
ค่ะ
3% ก็ต้องมีความสามารถทำให้ประชาชนรู้สึกว่าตนเองจะมีรายได้เพิ่มขึ้นสัก 3% นะครับจึงจะเก็บได้การเก็บภาษีแวตเพิ่มขึ้นไม่ใช่สิ่งเสียหายแต่ว่าต้องตอบให้ได้ว่าจะทำให้ประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์กันแน่แล้วได้เมื่อไหร่อย่างไรประชาชนก็พร้อมจะเสียภาษีแวตได้เพราะว่านี้มันเกี่ยวข้องทุกคนนะครับต้องระวังให้ดีนะครับ
ค่ะ ได้อย่างไร ค่ะ ค่ะต้องขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ค่ะเข้าสู่ช่วงกลางเดือนธันวาคมแล้วค่ะเดี๋ยวเราต้องไปดูสิคะว่าบรรดานักลงทุนทั้งชาวไทยและต่างประเทศนั้นมีการปรับตัวกันอย่างไรในช่วง
ยินดีครับ
Stock Focus ค่ะ
บรรยากาศการลงทุนในตลาดทุนเนี่ยคิดว่าช่วงต้นปี 54 เนี่ยน่าจะเป็น จุดที่ค่อนข้างจะดูคึกคัก
พี่ทำเห็ดเนี่ยมันจะมี เพียงจะมีปัญหาทุกปีเลยคือหน้าร้อนหน้าร้อนเนี่ยผลผลิตจะไม่ออกราคาก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทางแบงค์ให้โอกาสพี่ให้เข้าไปคุยแล้วก็ทางแบงค์ก็ให้ทีมที่ปรึกษาเข้ามาดูแลพี่ว่าพี่ต้องการอะไรเพิ่มเติมไหมตอนแรกเราก็ยังแอนตี้ในใจเหมือนกันว่ามันคงเป็นไปไม่ได้หรอกเราต้องการแต่เงินอย่างเดียวความคิดของพี่ตอนนั้นนะคะพี่คิดว่าเงินตัวเดียวที่จะทำให้ เห็ดของพี่มันไปได้ดีแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ไง พี่คิดว่าการที่แบงค์ให้โอกาสพี่กับส่งทีมที่ปรึกษาเข้ามาตัวนี้เป็นอะไรที่ทำให้พี่ ไม่พายเรืออยู่ในอ่างแล้วก็ตั้งตัวได้
ด้วยประสบการณ์กว่า 80 ปีในการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเมียมระดับโลก Fisher & Paykel ตู้เย็นอันดับหนึ่งในออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ เทคโนโลยีอัจฉริยะ Active Smart ปรับความเย็นและอุณหภูมิในแต่ละส่วนได้คงที่สม่ำเสมอพร้อมระบบกันน้ำแข็งเกาะใช้ Fisher & Paykel เสมือนพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น
พลังแห่งความทุ่มเท สาดส่องประกายสดใส พลังแห่งความมุ่งมั่น งอกงามให้ได้เก็บเกี่ยว พลังแห่งการรอคอย ท้าทายให้เสาะแสวงหา พลังแห่งความเชื่อมั่น เป็นจุดเริ่มต้นของก้าวที่ยิ่งใหญ่ สำรวจและผลิตปิโตรเลียมเพื่อคนไทย ความภาคภูมิใจของปตท.สผ.
SMS สบายใจ
มันง่ายขึ้นอ่ะ มีเงินเข้า มีเงินออกเมื่อไหร่ปุ๊บ 24 ชั่วโมง SMS ตลอดเวลา เดือนหนึ่งเลขาส่วนตัว 10 บาทเหรอ คุ้มมาก ๆ ไปที่ตู้ปุ๊บ สมัครปั๊บเลขาเนี่ยลอยออกมาเลย
สมัครเลยจากไทยพาณิชย์
วิเคราะห์ข่าวร้อน ทันโลกเศรษฐกิจ เจาะลึกทุกเรื่องที่ทุกคนพูดถึง ทุกข่าวสังคมและความเคลื่อนไหวของบุคคลชั้นนำที่คุณไม่ควรพลาดใน Social News Plus ที่นี่ที่เดียวในรายการเจาะข่าวเล่าความกับอวัสดาปกมนตรี ทุกวันอาทิตย์เวลา 14 นาฬิกาทาง TNN 24